สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่อง Nongnuch pp channel นะคะ อันนี้แม่นางนะคะ แม่เอื้อนุชเอง แม่ทักทายท่านผู้ชมหน่อยแม่
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
วันนี้ว่าสิแยกหน่อเสน่ห์จันทร์โกเมน
เสน่ห์จันทร์โกเมน หน่อหลายบ่แม่
หลายอยู่ค่ะ
มันสิแยกได้จักหน่อแม่
ว่าสิบ่แยกออกเบิดเด้ ว่าสิแยกจักสอง
แม่แม่จะแยกจักหน่อมื้อนี้
แยกจักสามหน่อนี่
แยกจักสามหน่อ
สาม
ค่ะ
แต่ว่าคือเป็นตาแยกยากแต่น้อนี่
อืม
เราสิเอาดินออกก่อนหรือว่าสิ
แม่ยกไหวบ่นั่น
เอาดินออกก่อนหรือว่าสิเราสิขุดลงไปจั่งซี้
เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อ
ลองเบิ่งก่อน
ค่ะ
ลองก่อนว่าสิเอาดินออก
แม่ใช้ดินหยังปลูกคะนี่
มื้อนี้ว่าสิซำหน่อมันนี่สิใช้ดินตัวซื้อมานี่ ซื้อมาแต่ตลาดร้านค้าเพิ่น
ดินถุง ดินถุงธรรมดาเฮานี่บ่แม่
ดินถุง ดินถุงหมัก
เขาหมักมาแล้วเนาะ
ตัวนี้มันดินถุงหมักมานี่
เขาหมักสำเร็จมาแล้วเนาะ เฮาซื้อมาแม่นบ่
อืม
กับหยังแม่
ผสมขุยบักพร้าวแน่นี่
ใส่ขุยบักพร้าว ใส่กระถางใหญ่บ่แม่
ผสมกับปุ๋ย กระถางนี่มันจักนิ้วล่ะสี่นิ้วหรือห้านิ้ว
บ่ใส่ใหญ่แรงเนาะ
บ่ใส่ใหญ่แรงปกติอยากได้น้อยกว่านี้จักหน่อย
ค่ะ อืม
แต่มันบ่มี
รากมันจั่งเดินเร็วบ่แม่
อืมมันสิได้ควบแน่น
ค่ะ อ่าแม่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
แต่ว่าสิเทสิเทออกหรือว่าสิ หรือว่าสิ เฮ็ดแบบตัดเบิ่ง ลองเบิ่ง ว่าสิเป็นแบบใดดี ลองเอาขี้ดินออกจักหน่อย นี่ค่ะ ออกเยอะแรงเลยค่ะ ลอง ลองลองเอาออกเบิ่งก่อน เอาออกสิตัว
เอาออกเลยก็ได้
มันจะได้
สิได้เห็นง่ายเนาะ สิได้เบิ่งง่ายๆ
มันจะได้เบิ่งง่าย มันสิบ่ผิดพลาด คือนี่หน่อมันก็มีอีก มันมีอีกตัวนี่ ใครอยู่บ่จกลงไปแรง
หน่อหลายเนาะแม่
หลายแฮงเลยพุ่นน่ะ ไปจั่งใดนี่ บ่รู้ว่าจุดอยู่บั่นใด
ปาดได้ ปาดได้บ่ล่ะแม่
บ่รู้ว่าจุดอยู่หม้องใดนะ จุดมันคือสิ
ข้างในเป็น
บ่อยากเอาน้ำอันนี้นะ เอาน้ำล้างมันสิเสีย เสียคุณน่ะโอ้ยเนาะ คือเวอะแท้
ปาดเอาสองหน่อไปนำกันได้บ่แม่ คัน คันมันติดกัน
หน่อน้อยเด้อมันอยู่ใกล้กันกับตัวนั้นก่อน
อืม
ใกล้กันกับตัวนั้น ก็เลยปาดเอาไปกันเลย เพราะว่ามันบ่ได้ล้างน้ำเลยบ่รู้ บ่บ่เฮ็ดคักปานใด บ่เป็นหยัง
คันล้างน้ำมันสิเฉาบ่แม่
ย้านย้านมันอันนี้มันต้นใหญ่แรงโพด
ย้านมันเฉาเนาะ
หาขาดอันนึง ขาดอันนึง เอาตัวนี้มันไหลมันขาด ตัวนี้มันอยู่ในหากมันบอกเลยว่า ในโคนมันเลยเลย พี่โคนมันฮอดพี่ตัว อู้เป็นตาตัวนั้นนะ
เกิดบ่แม่แบบนี้
เกิด แบบนั้นก็เกิด
แบบนี้ก็เกิดคือกันเนาะ โอ้ ตัวนี้เป็นขอเพิ่นเลยเนาะแม่
ตัวนี้
ตัวนี้ต้นใหญ่
ตัวนี้
สวย งามค่ะ
ตัวนี้ขึ้นอยู่วินเถอะนะ ตัวนี้อยู่วินแห้งเลย
มีหากติดบ่
มันสิอยู่ดินโพดอีกนี่นะ ตัวนี้เป็น
น่าจะได้เบิดซุต้นเลยมั้งแม่ ต้นน้อยได้เบิดซุต้นเลยแม่นบ่
โอ้ย ยันยันเสาดิ ยันต้นใหญ่เสาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอก
หากเหลือหลายอยู่เดะ
ตัวนี้ก็เป็นอันนี้คือกันนี่ หน่อ หน่อหลายคือกันนี่ตัวนี้
อืม ตัวนี้ก็หน่อหลายคือกันเนาะ
หน่อนั่งหลายแฮง
มีไส้เดือนพร้อมนะคะ แสดงว่าดินดินสมบูรณ์ ดินสมบูรณ์แรงหน่อเพิ่นเลยหลาย
เป็นหาก็ได้ใหม่ก็ดีๆเนาะ น้ำไม่ไหลเด้อลูกเด้อ น้ำไม่ไหลเด้อ
อ่า
เสียดายเลย
ตัวนี้ก็ปลูกคืนได้เลยบ่แม่
เอาขึ้นไว้ตัวนี้ ขึ้นไว้ให้ฟื้น
ปลูกคืนไว้
ฟื้น ดินตัวเก่านี่ใส่น้ำได้จังสิได้
เอาดินตัวเก่าใส่นำเนาะ ขี้กระเดียนหลายตัว
ใส่น้ำใส่เดือนก็เรียกใส่เดือน
อืม
สูงไว้ไว้หลาย สปอมันอันนี้เนาะ ใส่เดือนก็ได้หลายสปอมัน เอาเอากันแน่นะกระมังมาเบิ่งนะ
ต้นแม่มันเราก็ปลูกไว้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
อืม แล้วก็เอาดิน
รดน้ำแล้วเพิ่นก็ซื่นคือเก่า
เอาดินม้วนนี่ละปลูก
ค่ะเอาดินเอาดินเก่ากับดินใหม่ผสมกันบ่แม่
ดินใหม่ดิน ผสมกันแล้วก็เอามะพร้าวมัน ผ่าปกหนาไว้
อ่าเอาบักพร้าวปกหนาไว้
กาบมะพร้าวนี่มะพร้าวซับนี่
ให้เพิ่นซุ่มเนาะแม่
เป็นซุ่ม
ค่ะอุ้ยงามคือเก่า
เอาตัวไหนมาหด
คือเก่า
อันนี้ได้จักต้นออกเบิดอยู่ได้เนาะหันเนาะ
ออกเบิดอยู่ ได้หลายต้นอยู่แม่
บ่ได้เอาปูนมาฆ่าบ่นางไปเอาปูนมาฆ่าเลย เอาปูนไว้
แม่ทาหยังคะ
เอาปูนแดง
ปูนแดง
เห็นน้ำเขาเฮ็ดก็ จำไว้มาเฮ็ดก็คือจังมัน คือเขาว่าอยู่เด้ล่ะ
อืม
มันสิบ่อันนี้
บ่ให้มันเน่าบ่แม่
มันสิบ่เน่าบ่เกิดเชื้อราเขา
อืม ทาไว้โดนบ่คะ
แห้งเลยนะ
อืม
แห้งจักหน่อย
ทั้งเบิดได้จักต้นแม่
ต้น ตัวนี้มีหน่อสามหน่อคนนี้
อืม ใส่เบิ่งแหน่
สองหน่อ สองหน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่ง หน่อใหญ่
อืม
จักต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกต้น
เจ็ดกับหน่อตัวนั้นอีก
เจ็ดกับหน่อน้อยน้อย
อืมสิได้เก็บ
โอ้ ให้ลูกดกขนาด
แล้วเนาะตัวนี้หน่อยเอากระถางหน่อยมาใส่ จะได้กระถางหน่อยใส่กระถางหน่อยมันสิควบแน่นมันสิติดไว้เขา
อืม ใส่กระถางน้อยแล้วรากเพิ่นสิเดินเร็วบ่แม่
อืม ตัวใหญ่สิใส่ตัวนี้แหละ
อืม
แห้งแล้วล่ะลมพัดปานนี้
อืม
อืม อืม อ่ะเป็น แต่ว่าคันเอาไปใส่ เราก็เอาไว้ในร่มนี่ล่ะวะ
ปลูกแล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะแม่
ไว้ร่มก่อน
ต้นนี้รากหลาย
ต้นหากหลายเพิ่นติดไว้อยู่ ใส่นี่ หากมันดี จัดหากมันดี คมรอบคมรอบรอบรอบกระถางมันสิได้แน่น ตัวนี้บ่ต้องใส่กาบกาบก็ได้เพราะว่าหากมันหลาย มันบ่เหลือให้ใส่พื้นที่ให้ใส่เลย
เสน่ห์จันทร์โกเมนบ่แม่นี่
เสน่ห์จันทร์โกเมน
จันทร์โกเมน
จันทร์โกเมน ใส่กระถางหน่อยนะคะ ใส่กระถางหน่อยก็ได้ค่ะ
ต้นน้อยก็ใส่ถางน้อยบ่แม่
อืม
อืม
ใส่ถางใหญ่แห้งไว้แบบนี้
ให้เพิ่นแข็งแรงแล้วเราจั่งย้ายใส่กระถางใหญ่
อืม
จั่งซั้นบ่แม่
หากมันออกมาเด้
สังเกตจั่งใดแม่
มันก็สิประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ก็หากนี่เนาะ แบบ เอาไว้ซ้ำแบบบ่มีหาก ใส่ตัวนี้ดีกว่า มันใส่กระถางนิดหน่อยก็ได้เด้นี่
อืม แยกแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยเนาะแม่
บ้านบ้าน บ้านเฮาก็ย่อยจั่งซี้ล่ะมีหากอยู่บ่ยากดอก
อืม สมัยแต่กี้เพิ่นก็แยกจั่งซี้เนาะแม่
บ่ มันก็แยกจั่งซี้ล่ะ
อืม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นปลูกก็แบบนี้ล่ะเนาะ
แต่ว่า ซุมื้อเพิ่นก็แยกมีอันนี้แหน่ มีเทคนิคของเพิ่นแหน่
ก็แล้วแล้วแต่
อันนี้เราก็ลางคนก็เฮ็ดตามลางคนก็บ่เฮ็ดตามคือว่า
อืม แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะ
อืม แล้วแต่คนสิเฮ็ดตามบ่ นี่ตัวนี้มันหากหลายเอาใส่กระถาง
ตัวนี้หากหลายใส่ถังใหญ่ ใหญ่แหน่จักหน่อย
มันสิได้หมดบ่แน่แน่
อาจสิได้เดินดีเนาะ
โอ้ยไปคมถือกน้องซะ
อืม
หานอเพิ่น
มีหน่อเพิ่น มีหน่อน้อยๆพร้อมเด้อค่ะ
สองหนอพุ่นเด้นี่
สองหน่อ เสร็จแล้วนะคะ วิธีแยกหน่อ
แล้วเราก็เอานั่น
แยกแบบง่ายๆค่ะ แยกแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เสน่ห์จันทร์โกเมน
เสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ
ค่ะ
ทั้งเบิดได้จักต้นแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น
หกต้น มีแต่ต้นงามๆนะคะ
โอ้นี่ได้หากหนึ่ง
เหลืออีกหน่อหนึ่งเป็นเจ็ด มีอีกหน่อหนึ่งแถมมานะคะ
ใส่
เป็นเจ็ด
ตัวนี้
เกิดคือกันแม่นบ่แม่นี่
เกิด
เกิดคือกันเนาะ
เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นมีหากติดมานำอยู่นะคะ
หากก็มีหนอก็มี
หากก็มีหน่อก็มี
อืม ตัวนั้นสงสัยลงมาใส่กันคือ
ก็ลองเฮ็ดไปนำสังเกตไปนำค่ะ เรียนรู้ไปนำ
เราก็เฮ็ดเฮ็ดไปซะก่อนเราก็รู้ไปเรื่อยๆเนาะ
ต้นแม่เพิ่นก็ยังยังอยู่คือเก่านะคะเราก็ เอา รดน้ำแล้วก็เข้าร่มไว้ ต้นน้อยเพิ่นก็รดน้ำแล้วก็เอาเข้าร่มไว้ซะก่อน
ต้นใหญ่ก็เอาใส่ห่มคือเก่าใส่ห่มไล่
ประมาณสองอาทิตย์บ่แม่รากเพิ่นจะเดิน
เออก็สิประมาณสองอาทิตย์
เนาะ
ซื่นขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าบ่เหี่ยวดอก
งามบ่คะ งามเนาะ เราก็ได้ลูกเพิ่นมาอีก หกต้นเจ็ดต้นกับหน่อ ก็ได้ลูกเพิ่นเพิ่มมาอีก
พี่น้ำเอ็มร้อยเบิ่งลูก เอ็มร้อย
แม่ใส่หยังคะ
อาศัยเอ็มร้อยก่อนมันซื่นๆมันจักหน่อย
เครื่องดื่มชูกำลังบ่แม่
เครื่องดื่มชูกำลังเอ็มร้อยห้าสิบ
อืม อันใดก็ได้เนาะยี่ห้อใดก็ได้เนาะ
ยี่ห้อไหนก็ได้บ่แม่นโฆษณาเด้อ
ใส่ให้มันให้มันชื่นบ่แม่
จ้ะ ใส่ให้มันซื่น มันซื่นมันสิสดชื่นดี
อืม
แข็งแรงไว
แข็งแรงไว
หัวหัวซะก่อนคันสิใส่หัวบัวก็หัวมันแห้ง
ดินมันสิหนีเบิดบ่แม่
แรงก็หดอีกสู้กำลังอีก จะมีคุกกี้สิบใบนำก็ได้นี่
อืม
คุกกี้
แล้วแล้วเนาะแม่
แถบ
ค่ะ แล้วแล้ว มื้อนี้ขอบคุณแม่นางหลายๆนะคะ มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ได้ผลจั่งใดบอกกันแหน่เด้อ
เดี๋ยวตอนมันซื่นจั่งเบิ่งใหม่
เดี๋ยวตอนมันซื่นจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะคะ
มันติด มันติดมันสิซื่นไวบ่อาทิตย์กว่าๆ
อ่า ขอบคุณแม่ บ๊ายบาย